อยู่กับ Hyundai H วัน นะครับ ตัวนี้เป็น Gen สอง นะครับ อัปเกรดหลอดไฟหน้าใหม่นะครับ ใช้ LC วัน นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่รับประกัน สอง ปีนะฮะ สว่างกว่านะครับ แน่นอนประมาณ แปด เท่านะฮะ อ่ะ เปิดไฟครับ เห็นแสงไหมฮะ แสง หกพัน เค นะครับ ตัวนี้ หกพัน Kelvin Color ถูกต้องตามกฎหมายเป็นแสงสีขาวนวลนะครับ แบบนี้ฮะ แสงที่ออกไปจะเป็นเส้นตรงนะฮะ เส้น cut off จะไม่แยงตาคันอื่นนะครับ ตัวนี้มีประกัน warranty สอง ปีนะฮะ เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ตัวท็อปนะฮะ ตัวนี้ใครอยากได้แบบนี้นะครับ inbox มาได้เลยหรือ walk in หน้าร้านได้นะครับ เพราะตัวนี้ต้องใส่แหวนรองด้านหลังนะครับ บางคนใส่มาแล้วนะครับ หลอดไม่ลงล็อกก็เพราะว่าไม่มีแหวนรองนะครับ รุ่นนี้เราเจอบ่อยมาก ลูกค้ามาแก้กับเราเยอะมากครับ บางคันมาไกลถึงพิษณุโลกเลยนะครับ ก็เพราะปัญหาเรื่องตั้งหลอดไม่ได้นะครับ ไม่มีแหวนรองหลังนะครับ เรารับแก้ไขนะครับ อาการไฟทุกรุ่นนะฮะ inbox มาได้เลยหรือ walk in ได้เลยนะครับ